มาค่ะ ใครที่กำลังหารถครอบครัวขนาดใหญ่ SUV นะคะ มีเข้ามาแล้วและที่สำคัญลูกค้าได้ตัว top option ได้ตัวแต่งพิเศษจากศูนย์ด้วยนะ จะเป็นคันไหนไปไม่ได้นอกจากคันนี้เลย คันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาในราคาสุดพิเศษเหมือนกันค่ะ คันนี้ชุดแต่งพิเศษ TRD Sportivo นะคะ มาในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินรับเรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะ คันนี้เอาเข้ามาให้ลูกค้าชมกันก่อนเลยนะ สีดำสวยๆ สีดำสีเดิมรับประกันตัวรถไม่เคยทำสีไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคือคันนี้ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้น เรารับประกันให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัวรถรับประกันเลขไมล์ลูกค้าได้ไปนะคะ ใช้งานกันแบบยาวๆ สบายใจหายห่วง และที่สำคัญสภาพสวยๆแบบป้ายแดงแต่ลูกค้าได้ในราคามือสองกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดแล้วเนาะเขาก็จะเป็นกระจังหน้าที่จะเป็นสีดำ piano black นะคะเราก็จะเล่นโครเมียมมาน้อยหน่อยนะคะ ตัวไฟนะคะก็จะเป็นไฟใหม่ minor change แล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านในนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เนาะแล้วก็จะมี Daytime Running Light มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ที่ใส่โครเมียมมานะ แล้วก็ยังเน้นความสวยหรูสีดำ piano black แล้วก็สีดำด้านตรงนี้อยู่นะคะ ชุดแต่งของเขาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำสลับกับสีเงินเนาะอ่ะมาเรามาดูในส่วนของด้านข้างบ้างดีกว่าในส่วนของล้อ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะ จะเป็นแม็กเขาเรียกว่ายังไงตัวใหม่ two-tone นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ยางปีใหม่พร้อมใช้งานลูกค้าค่ะ อันนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วตัวใหม่นะคะ อันนี้ก็จะมีตัว keyless นะคะ ตัวเปิดประตูเนาะ keyless ก็จะเป็นโครเมียมบันไดนะคะ ขึ้นลงสะดวกแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะลูกค้า นี่เลยด้านท้ายของเขานะคะโลโก้โตโยต้านะคะ Fortuner นะ ตัว TRD Sportivo ที่สำคัญลูกค้าได้เป็นเครื่องใหญ่เลย คันนี้หลายๆคนตามหาเนาะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ได้ไปก็คือใช้งานกันแบบคุ้มค่าแน่นอนนะ ทั้งสภาพทั้งราคา แล้วก็ชุดแต่งคันนี้ก็คือแต่งมาครบๆแบบสวยๆแล้ว ที่สำคัญนะคะ ฝาท้ายของเขาตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้ารอบคันแล้วนะ ฝาท้ายของเขาก็จะเปิดจากตัวรถก็ได้นะ หรือว่าลูกค้าจะเปิดจากรีโมทก็ได้ นี่เลยด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมแน่นอนนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับสีไม่เคยทำแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ได้ไปก็ใช้งานกันแบบคุ้มๆเนาะไม่เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วคันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแบบสุดๆแล้วนะคะ ส่วนภายในของเขานะ ก็จะเน้นเป็นสีดำสลับแดงนะคะสำหรับตัว TRD นะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ จะอยู่ด้านข้างส่วนด้านล่างก็จะมียางอะไหล่นะคันนี้ก็คือพร้อมสุดๆ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างไปชมกัน มาค่ะ ตั้งแต่ขึ้นมานะคะ ด้านข้างของเขานี่เลยนะ ก็จะเป็นโลโก้ TRD ของเขานะ อันนี้ก็เดิมๆมาจากศูนย์ภายในของเขาคือแบบเอี่ยมสะอาดมากนะ แล้วก็ตัวชุดแต่งของเขาอย่างที่ไอบอกว่าคันนี้นะ ภายนอกมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินสลับสีดำส่วนด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นดำสลับแดงนะ ชุดแต่งก็มาจากศูนย์เลยนะคะ เดิมๆ ส่วนชุดแต่งของเขาที่ให้มาก็จะเป็นชุดลำโพงของเขานะคะ ก็จะเป็นของ เจ บี แอล นะคะ จอเหมือนกันนะ อันนี้ก็ทุกอย่างก็คือเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องใส่ของสองช่องนะ ด้านบนด้านล่างนะคะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นโหมดแอร์นะที่ไอบอกนะคะ เรื่องปรับใช้งานได้เลยซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นแบบโหมดออโต้นะคะ ส่วนนี้นะคะ จุดเสียบเนาะก็มี power outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ช่องใส่ของเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้เลยอ่ะคันนี้นะคะได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็จะมีโหมดให้ลูกค้าเลือกใช้งานนะ ก็จะมี Eco Mode Power Mode นะคะ แล้วก็กันลื่นไถล ตัวนี้ก็จะช่องพักแขนนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เป็นหนังสีดำส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้นิดนึงนะ ก็จะเป็นจุดเสียบเป็น power outlet เหมือนกัน ส่วนพวงมาลัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแต่งมาแบบลายเคฟลานะคะ ส่วนตรงที่มันเป็นหุ้มหนังนะคะ ไม่หลุดไม่ลอกคือใช้งานมาแบบน้อยนะ ส่วนเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติ แอร์แบ็กรอบคัน รถ SUV ขนาดใหญ่หาไว้ใช้งานไอ้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง เราไปลองนั่งกันดูไปดูความเรียบร้อยกันค่ะไปส่วนด้านหลังนะคะ ก็มีเหมือนกันนะ แถบด้านข้างนะคะ ก็จะมีชุดแต่งของเขามาเหมือนกันเนาะอ่ะโหมดแอร์ลูกค้าเลือกปรับออโต้ได้เลยนะคะ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่นั่งอยู่ด้านหลังนะคะ ก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกติแอร์ก็จะสามช่องแบบนี้เลยนะคะเอ่อในส่วนของตัวเบาะก็เรียบร้อยตึงไม่ได้มีขาดชำรุดหรืออะไรนะคะ ก็จะมีที่พักแขนช่องใส่แก้วน้ำนะคะ แต่อาจจะเล็กๆไปสักนิดนึงเนาะอาจจะขยายออกมากว่านี้นิดนึงก็อาจจะดูดี ส่วนเป็นรถบ้านอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีนี่จุดเสียบนะคะ เสียบปลั๊กใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ ไฟบ้านเนาะด้านล่างนะคะ ก็จะมีพรมกระดุมมาให้นะ อันนี้ก็ใส่มารอบคันเลยนะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกมานะ เรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ส่งรถให้ถึงที่สภาพตัวรถเรามีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึง หนึ่ง ปีนะ ได้รถไปก็ใช้รถปีใหม่สบายใจหายห่วงมีรับประกันหลังการขายให้คุ้มๆแบบนี้นะ ไม่มีอีกแน่นอนนะคะ ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ติ๊ง